ดีๆนะดีๆนะ เพื่อนทุกคนเนาะตอนนี้ ค่อยก็มาฮอดนี้เนาะ ค่อยจะลองปืนก่อนเด้อเพราะว่ามื้อนี้ได้ได้ปืนเมื่อเนาะ สร้างให้เขาเอ็ดปืนเมื่อนึงเฮ้อ แล้วค่อยจะ ลองยิงตัวนี้เด้อ สามตัวนี้เนาะตัวขาวนี้กับตัวนี้สามตัวนี้เนาะ ค่อยจะอยู่นี่ยิงไปเนาะ ไกลประมาณ สองเมตรเนาะ อยู่กไม้นี่ยิงไปเนาะ ก่อนเลยเนาะ คือเขาเห็นน้อยเดียวเนาะ เบิ่งเด้อเพื่อนทุกคนเนาะ เราจะลองปืนนำกันเด้อ วันนี้เนาะ มันจะไกลนิดนึง เพราะว่ากล้องเขาบนมันบ่ย่อบ่ยาแจ้งบันไดเนาะ แล้ว ก็ บ่เห็นแจ้งนะ ปืนนี้ก็เป็นปืนประกอบเนาะ คือเขาเอ็ดเมอร์เนาะ ก็บ่งามเนาะบ่งามแต่ว่า แต่บ้านเราก็ใช้แต่ปืนปืนนี้เนาะ สั่งให้สั่งให้หมู่เขาเฮ็ดให้เนาะ ก็ลองปืน นำเดียวนึงเบิ่งเด้อเนาะ ก็เฮ้อๆแนวนี้เนาะ บ่ใส่กล้องเด้อ ตัวนี้เนาะ ปืน ใหม่เนาะ ก็เฮ้อๆคือคือแนวนี้เนาะเขายิง ลูกบี้เนาะลูกบี้สามหกห้าเนาะเบอร์นี้ แม่นเบอร์ศูนย์เนาะ หูน้อยๆเนาะ ก็ใช้บี้ สามหกห้าเลยใช้ลูก แม็กในตัวสั้นเนาะ เสียยากนะ ตัวนี้ มันลึกนะนะ ตาลองยิงนะบัตรทำอีก โอ้เสียบ่ได้เนาะ ไปแล้วเนาะ ก็ในนี้เนาะ นี่ก็ยิงเลยเนาะ เบิ่งเนาะ ก็สิยิงบอนเมื่อกี้นั่นเนาะ เบิ่งเด้อ ก็ออกเลยนะ ดูแม็กนะ เตะดี เบิ่งเด้อ ค่อยยิงตัวรูปเนาะ ถึกเลยเนาะ สุดยอดเลย ตาบถึกดีเท็ดดีว่าบาดนี้ ซ้ำนี้ก็พอพอได้อยู่เนาะ ก็ ยิงเทื่อนึงอีกเนาะ มันคงที่บ่เนาะ เอาเนาะลงบัตรที่สองเนาะบัตรที่สองคือมัน มือมันคงที่บ่เนาะตัวนี้ตัวนี้เขาจะ ยิงโตถึงเด้อ นกมา ยิงนก เอาเด้อเอาเด้อเบิ่งนำกันเนาะ ถึกบ่ ไปเนาะไปเบิ่งนำนำกันเนาะ ไปเด้อไปเด้อ ลองเบิ่งดู แน่บ่ เท่านี้ยิงตัวถึง บ่ถึกติ โอ้บ่ถึกบ่ถึก ถึกนี้นี่นี่ เนาะ ตัวเมื่อกี้ตัวยิงตัวลุ่มนั่นเนาะ ตัวลุ่มนี่เนาะ ถึกดีแต่แต่นี้ถึกนี่ อุ้ย เกือบถึกนิ้วหนึ่ง เอาซ้ำนี้ก็พอเนาะ บางเทื่อปืนถ้าถึกอยู่แต่ว่าเฮาบ่แน่เนาะ เด้อตอนนี้ละเราจะเข้าป่า ล่อยิงนกยิง สักตัวเหาะเด้อเนาะไปทำการเด้อเพื่อนทุกคนเนาะ ไปเนาะเอาเครื่องก่อนเนาะ ก็จะกำลังเข้าป่าเนาะ ซ่อนยิงตัวนกเด้อตอนนี้ ฝนแท้ฝนวาดเปียมัดเนาะ เข้าป่านี่ คนไม้ก็เยอะนี่นี่ อยู่ภูนี่ มันมีแมกหลายเด้อตอนนี้เนาะ เขาก็ไปนำเดียวเนาะ ลงรถรอๆไปนี่เป็น มีตัวนกมากินหมาไม้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ ยามนี้ก็หมาไม้กำลังสุกเนาะ สองตัวนั่งนำกันเนาะ โอ้ยตกไก่ป่าตกไก่ป่า ตกไก่ป่าตกไก่ป่า ตกไก่ป่าอยู่หลุดมา อุ้ยยิงปืนอยู่นี่ตกไก่ป่าบินนะ ไปไปเนี่ย ไก่ป่าเนาะ ยามเบิ่ง เห็นบ่เนาะ อยู่นั่นเสาแล้ว มันบ่ฮ้องแล้ว ยังบ่ตายยังบ่ตายยังบ่ตายโอ้ได้แล้วโอ้ยังบ่ตายยังบ่ตายยังบ่ตายได้แล้วเพื่อนทุกคนเนาะตอนนี้มีไก่ป่ามานอนอยู่แถวนี้นะไก่ป่ามานอนอยู่แถวนี้เนาะโอ้สุดยอดเลยเนาะนอนอยู่แถวนี้นี่แหละค่ำนิดนึงบ่อยากเห็นเนาะแต่ว่าพวกเราจะพากันพากันไปเลาะเด้อไปกลางเบิ่งเนาะเอาไปใส่นี่ไปกลางเบิ่งเห็นบ่เนาะเอาไปยิงนำการเด้ออยู่แถวๆนี้นี่แหละคักเนาะคือว่าสามสี่ตัวเลยไปทำการเด้อเนาะอยู่แถวนี้นี่แหละตอนนี้กากำลังจะข้ามนี่แหละมันนอนอยู่นี่ตอนนี้นะก็ยังเห็นหน้อยหนึ่งแต่ว่าอยู่ป่ามันข้ามหนึ่งเนอะมืดแห่งเนาะกับพากันไปเด้อบดเดียวนึงเนาะประมาณเก้าโมงนี้เนาะตอนเก้าโมงนี้สิบโมงนี้เขาจึงไปเด้อตอนนี้เนาะมาฮอดตูบเนาะฮอดตูบแล้วต้มข้าวกินเด้อมาอยู่ป่าอยู่ภูนี่เป็นอย่างนี้เนาะเราต้องเฮ็ดข้าวนิดนึงเนาะคือนี่ล่ะไปไปลอกป่าเนาะลอกป่าแล้วมานอนอยู่ตู้ให้เขาเด้อกินข้าวกินข้าวเนาะต้มข้าวเขาจะพากันไปยิงโตไก่ป่าเด้อเนาะเมื่อกี้เห็นไก่ป่ายิงนอนอยู่ภูอยู่ป่าเด้อตอนนี้เนาะตอนนี้ล่ะเราจะกำลังขึ้นไปยิงไก่ป่าเนาะพอดีมานอนอยู่ตู้เขาแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะเราอยู่นี่เนาะแล้วเขาพากันไปเนาะไปสองคนเนาะเราไปนำค่อยเนาะเรายังขึ้นนะเขาจะขึ้นภูตัวนี้ไปนะจะขึ้นตัวนี้ไปเนาะมันนอนอยู่ถึงพุ่นนะมืดมืดมืด ຕອນນີ້ນະ ເຮົາມາຮອດນີ້ແລ້ວ ກຳລັງການນະ. ໂອ້ຍ ມືດເລີຍ ມືດເລີຍ ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນ. ເຫັນບໍ່ລະ? ເຫັນບໍ່? ບໍ່ເຫັນຫວາ? ໂອ້ ລົງໄປໄໝ? ໂອ້ ມືດ ຂັບ ຂັບ. ຄ່ອຍໆເດີ ຄ່ອຍໆເດີ. ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ໂອ້ຍ ເຫັນແລ້ວ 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 ເຫັນແລ້ວ. ຄັກກັນນະ ຄັກກັນນະ. ຄ່ອຍໆເດີ ຄ່ອຍ. ບິນແລ້ວ ບິນໄປແລ້ວ ບິນໄປແລ້ວ. ບໍ່ຖືກຊ້ຳນະ. ໂອ້ ເກີດເກີດວະ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ນອນຢູ່ນີ້ ນອນຢູ່ນີ້. ໂອ້ ບິນໄປແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍ ເສຍດາຍ. ໄປ ໄປ ກັບມາ ກັບມາ ກັບມາ. ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ຖືກ ບໍ່ຖືກ ການໄປນະ. ເຫັນບໍ່? ໂອ້ຍ ຍິງບໍ່ຖືກ. ເອີ ບິນໄປແລ້ວ. ລົງໄປ ກາງໄປ ກາງໄປ. ໂອ້ຍ ເຫັນແລ້ວ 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 ເຫັນແລ້ວ. ວ້າຍ ມັນຈະບິນແລ້ວ ມັນຈະບິນແລ້ວ. ຍິງໄໝ ຍິງໄໝ ຍິງໄໝ.
ไปไปไปโอ้ยโอ้บินไปแล้วตกอยู่นี่โอ้ยยิงถึงมั้นะถึงว่าโอ้ยเสียดายเสียดายยิงถึงโอ้เสียดายเลยตกมาเลยห้องแท้ห้องว่ายังบินไปโอ้เสียดายบ่เห็นหมดละทีโอ้ยยังตัวนั่งอ่ะเนาะโอ้ยโอเคไอ้ดีๆนะแน่ๆนะบัดนี้บ่ได้นี่ซอยได้บัดเออดีๆนะดีๆนะดีๆนะโอ้ยไปแล้วบ่ได้บ่ได้บ่
ได้ได้ได้ว้าย
โอ้นกไป
แม่แม่แม่
แต่ตรงนี้โอ้มีสองสามเทื่อได้แต่ตัวเดียวไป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 ได้ละยังไม่ได้ตายอ่ะไป
Sorry sorry
ได้ได้ได้เอาปืนไหมโอ้ยิงสามเทื่อได้แต่ตัวเดียวโอ้มันนี่ซอยซอยซอยสามเทื่อตัวผู้ตัวเนื้อบินไปแล้วโอ้เอาเครื่องมาก่อนนะไปเอาเครื่องมาไหมตูบแล้วเนาะโอ้ยเปียดผู้น้อยอยู่นั่นนะนี่ได้ตัวนึงนะ
ได้ไก่ป่าได้ไก่ป่า